สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนอีกครั้งหนึ่งครับผม มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องชาวอุบลคนร้อยเอ็ดอีกคือเก่าครับผม มาพ้อกันช่วงนี้ก็ อยู่ในรถอีกมื้อนึงครับพี่น้องพ้อกันกับบรรยากาศช่วงเดินทางครับผมพอดีมื้อนี้ก็มีธุระจะเดินทางกันไปในเมืองจักหน่อย ไปทำธุระในเมืองจักหน่อยก่อนครับพี่น้องมื้อนี้หาซื้อของใช้จักหน่อยก่อนหลังจากที่เฮ็ดงาน อยู่บ้านเสร็จเรียบร้อยครับผมเข้าไปธุระในเมืองจักหน่อยก่อนหาซื้อของใช้ของสอย เบื้องท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ครับพี่น้องโอ้เป็นครึมๆคล้ายๆฝนจะตกครับพี่น้องสิตกบ่น้อยเนาะเบิ่งเมฆ เมฆเป็นสั้นๆสั้นๆครับพี่น้อง ก่อนจะออกจากบ้านเสียงฟ้าฮ้องฮึมๆอยู่ ตกอีกบ่เนาะฝนก็ได้ เข้ากับว่าท่านในบ้านนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่ครับผม ช่วงระยะเดินทาง เบิ่งท้องฟ้าสวยงามครับพี่น้อง เมฆเป็นสั้นๆสั้นๆครับผม แต่ว่าอยู่ข้างนอกอากาศแดดร้อนๆนี่ครับพี่น้องอากาศโคตรเปล่า ฝนจะตกอีกว่าจักดอก เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มอยู่ครับผมเบิ่งบรรยากาศถนนหนทาง ช่วงระยะเดินทางครับผม เข้าเมืองร้อยเอ็ดอีกเทื่อนึงครับพี่น้องมื้อนี้ ไปหาซื้อสิ่งซื้อของไปทำธุระ นะครับ ก็หลายมื้อนะครับบ่ได้เข้าไปในเมืองมื้อนี้เข้าไปอีกจักมื้อก่อนครับผมซื้อของมาใส่ซื้อของมา ใส่ในครัวเรือนครับผม ช่วงระยะเดินทางบรรยากาศพี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศถนนหนทาง ท้องฟ้าอากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ยตรงเนี้ย เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มอยู่ครับผม ออกไปหน้าไปเฮ็ดหยังไว้ก็ย่านฝนมาอยู่ดอกครับพี่น้องเพราะเขาก็ว่าท่านในบ้านมึงเนี่ย ครึ้มมาคล้ายๆฝนจะตกฝนตกลาดบ่เนาะนี่เนาะ ไปในเมือง ส่วนใหญ่เพิ่นจะมักตกนี่พี่น้องในเมืองเนี่ยฝนตกดีดีเด้ในเมือง แต่ว่าอยู่ตามตรงไร่ตรงนาบ่ค่อยตกดีปานใดดอก บรรยากาศดีครับพี่น้องช่วง แสงแดด ครึมๆครับผมเบิ่งท้องฟ้า เป็นสันๆๆงามครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มครับผม เป็นจุดๆๆๆฝุ่นห้องไปข้างหน้าจุดนึงก็เป็นแดด บ่ทั่วฟ้าดีเนาะพี่น้อง บ่ว่าแดดว่าฝนครับผมบ่ทั่วฟ้านี่มาจุดนี่เป็นแดด นี่แหละครับนี่ล่ะมาฮอดนี่คือใกล้ๆกันเลยครับพี่น้อง ท้องฟ้าอากาศคู่มื้อนี่ดินฟ้าอากาศคู่มื้อนี่บ่คือเก่าครับพี่น้องผมเปลี่ยนแปลงไปเบิดหยังก็ได้ มื้อนี้ก็เป็นวันทำงานของพี่น้องหลายๆคนครับผม อากาศร้อนๆนะครับผมก็ให้มีความสุขกับการทำงานด้วยครับเด้อผู้ที่ไปเหตุการณ์เหตุงานครับผมเป็นกำลังใจให้สู่ผู้ทุกคน นะครับสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอให้มีความสุขกับหน้าที่การงานครับผม กลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับพี่น้อง เลิกจากการจากงานกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับผมเดินถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆคนครับผมขอบคุณ FC นะครับว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับผม ทุกหม่องทุกบอนนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ นะครับช่องชาวอุบลคนร้อยเอ็ดนะครับผมช่องน้อยๆครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจให้นะครับผม วันนี้ก็เดินทางคือเก่าแล้วครับพี่น้องผม หยุดงานทั้งบ้านไปจักหน่อยกันครับพี่น้องเข้าไปก็คงจะบ่โดนหรอกไปหาซื้อของใส่นะครับผมพอดีก็ เอาบรรยากาศในเมืองพี่น้องเบื้องน้ำครับมื้อนี้เทื่อมีโอกาสนะครับผมหาจุดสวยๆงามๆพี่น้องเบื้องน้ำ เดี๋ยวจะเข้าตัวเมืองนะครับพี่น้องบ้านนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่รับชมคลิปให้ครับผมจะขอจบคลิปซ้ำนี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม